ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการ บริษัทยันหวอหยุ่นจำกัด ผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ น้ำปลาแท้ตราทิพรส น้ำผัดไทยปรุงรสสูตรชนะเลิศประเทศไทย เหมาะสำหรับงานเลี้ยงทั่วไปและร้านอาหารและกิมจิสูตรดั้งเดิม อร่อยที่สุดโดยเชฟปราณีตจากโรงแรมใบหยกสกาย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม สาม โรงเรียนอนุบาลดอนเมืองบริรักษ์จัดกิจกรรมขี่ม้าและท่องเที่ยวสำหรับเด็กอายุ สามถึงเก้า ขวบ สนใจร่วมกิจกรรมโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สโมสรแจ้งวัฒนะฮอสปอร์ตคลับ รับสอนขี่ม้าตั้งแต่อายุ สาม ขวบขึ้นไป สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สี่ ช่วงค้นหา Genius Kid
ออกไปค้นหาความจริง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับน้องแคมเดี๋ยวน้องแคมแนะนำตัวให้ท่านผู้ชมทราบหน่อยค่ะ
ค้นหาคนจริงให้โลกได้รู้ เขาอยู่
ผมชื่อเด็กชายปรมีคำโสม อยู่ชั้นป สามทับสาม โรงเรียนผัดไทยอุดมศึกษา ชื่อเล่นชื่อแคมป์ครับ
ค่ะ ตอนนี้น้องแคมอายุกี่ขวบแล้วคะ
เก้าขวบครับ
ค่ะ ก่อนหน้าที่น้องแคมจะมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนพไทยอุดมเนี่ย น้องแคมเรียนมาจากที่โรงเรียนไหนคะ
โรงเรียนอนุบาลดอนเมืองบริรักษ์ครับ
โอ้โห โรงเรียนอนุบาลดอนเมืองบริรักษ์สอนอะไรให้กับน้องแคมบ้างคะ
ก็สอนการ เช่นเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ย
อ๋อ
ก็เรื่องดีได้เป็นพื้นฐานไปก่อนครับ
อ๋อค่ะ
การรีดนมวัว สอนการขี่ม้า
โอ้ มีขี่ม้ามีรีดนมวัวด้วยเหรอคะ
ครับ
โอ้ เยี่ยมไปเลยค่ะ
และยังมีการฝึกเขียนฝึกอ่านด้วยครับ
อือหือ
และยังพาไปทัศนศึกษาในที่ต่างๆ เพื่อเพิ่มประสบการณ์
อ๋อ
และความรู้ด้วยครับ
โอ้โห นี่ไปนี่ไปบ่อยไหมคะลูก
เช่น
ไปบ่อยไหมคะ
ก็ทุกวันศุกร์นะครับ
ทุกวันศุกร์เลย โอ้โห ของสัปดาห์เหรอคะ
ครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
เช่นที่สวนสัตว์ดุสิต
โอ้
สวนสัตว์เขาดิน
ค่ะ
สวนเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์
อือหือ
และอื่นๆอีกมากมายครับ
โอ้โห แสดงว่าน้องแคมป์มีความสุขมากเลยสิคะอย่างนี้
ครับ
โอ้ เยี่ยมไปเลยค่ะ แล้วพอน้องแคมป์มาเรียนอยู่ที่โรงเรียนพไทยเนี่ย น้องแคมป์ได้นำมาใช้บ้างไหมคะประสบการณ์ตรงนั้น
ครับ ก็มาก เช่นภาษาอังกฤษเนี่ย ก็จะเป็นพื้นฐานก็ทำให้เข้าใจได้ก่อนครับ เช่นพวกการบวกลบเนี่ยครับ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่น้องแค้มป์ค่ะอยากให้คุณแม่น้องแค้มป์แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเป็นคุณแม่ของน้องแค้มป์นะคะเด็กชายปรมีคำสงค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาเรียนอยู่ที่โรงเรียนพไทยเนี่ยคุณแม่ น้องได้ไปเรียนที่ไหนมาบ้างคะ
น้องเรียนโรงเรียนอนุบาลที่อนุบาลดอนเมืองบริรักษ์ค่ะ
อืม
ค่ะ
โรงเรียนที่โน่นสอนอะไรให้น้องบ้างคะคุณแม่
ถ้าถามคุณแม่นะคะเป็นโรงเรียนอนุบาลที่แตกต่างนะคะแตกต่างในความในความรู้สึกคุณแม่เนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นเหมือนอนุบาลในฝันนะคะครั้งแรกใช่ครั้งแรกที่ตัดสินใจให้ลูกมาเรียนที่นี่
อ๋อเป็นยังไงบ้างคะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะว่าเห็นอะไรหลายๆอย่างคือหนึ่งเป็นโรงเรียนธรรมชาตินะคะแล้วก็เห็นความตั้งใจจริงของผอ.
อืม อืม
แล้วก็คุณครูที่นี่ที่จะดูแลเด็กๆแล้วก็สำคัญก็คือ
อืม
โรงเรียนได้ให้ให้อะไรประสบการณ์อะไรกับน้องมากอะค่ะ
อืม
ค่ะมากมากมาก
ค่ะทราบมาว่าโรงเรียนนี้เนี่ยคือเขามีวัวมีม้านี่คือจริงๆใช่ไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะแล้วก็ยังมีให้ปลูกผักไฮดรอลิกด้วยนะคะแล้วก็มีการสอนรีดนมวัวนะคะมีขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะแล้วก็
อื ม อ๋อ อืม
ที่ที่คุณแม่จะจะจะชอบมากก็คือว่าบางบางครั้งเนี่ยเราทำงานนะคะเราทำงานเนี่ยเราจะไม่มีเวลาลูกได้พาลูกออกไป
ค่ะ
ไปเที่ยวบ่อยนักกันนะคะแต่ว่าทางโรงเรียนเนี่ยเวลาที่มี
อื ม
นิทรรศการอะไรก็ตามแต่ที่แบบบางทีใหม่มากๆจนคุณแม่เองเนี่ยเราเห็นในโทรทัศน์เรายังไม่มีเวลาเลยกลายเป็นว่าศุกร์ที่จะถึงเนี่ยคุณครูจะพาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างไบเทคบ้างที่เมืองทองบ้างอะไรเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่แบบโอ้มันช่วยคุณแม่ที่แบบคุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานแล้วไม่มีเวลาได้ได้มากอะค่ะแล้วก็ให้ประโยชน์กับกับเด็กๆได้มากค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม อืม ค่ะค่ะดีจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะดีมากๆค่ะค่ะ
ค่ะและตอนนี้น้องมาอยู่ที่โรงเรียนพไทยน้องได้รับอะไรบ้างคะ
ได้รับอะไรบ้างล่ะคะ สำหรับคุณแม่มองว่าโรงเรียนประถมที่นี่ค่อนข้างจะแข็งแข็งแรงนะคะแล้วก็น้องก็ทำให้น้องสามารถจะเทียบสมมติว่าเรียนต่อต่อต่อสืบเนื่องอะค่ะไปได้เข้าใจแล้วก็เรียนได้รู้เรื่องนะคะ
อืม อืม ค่ะ
ตอนน้องมาเทสก็ได้อยู่ห้องคิงค่ะได้เป็นได้เป็น gifted ด้วย
อื ม ค่ะ
ค่ะได้อยู่ห้อง gifted ค่ะ
เอ่อตอนนี้เอ่อจากโรงเรียนเก่าเนี่ยน้องได้นำมาใช้ที่โรงเรียนใหม่ได้บ้างไหมคะจากประสบการณ์
หลาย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 อย่างเลยค่ะหลายๆอย่างเลยการที่แบบทำให้เรียนรู้เรียนเรียนรู้เรื่องที่ยากให้มันดูง่ายขึ้นนะคะแล้วก็อย่างเมนเด็กหลักๆก็เขา
อ๋อ อืม
ครั้งแรกสุดเลยเขาเป็นกีฟวิทยาศาสตร์
ค่ะ อ๋อ
ค่ะเขาก็จะค่อนข้างประมาณนั้น
ค่ะทางรายการทราบมาว่าน้องแขมได้ รับเกียรติบัตรมากมายเลยจากโรงเรียนพไทยอุดมนะคะ น้องแคมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะว่าชั้นป หนึ่งได้รับรางวัลอะไรบ้าง
ชั้นป หนึ่ง เนี่ยได้รับรางวัลประเภทการประพฤติก้าวหน้าและปฏิบัติตนดีครับ
โอ้เยี่ยมไปเลยค่ะแล้วปสองอะคะ
ได้รับเกียรติบัตรเรียนดีครับ
โอ้วันนี้ทางรายการฉลาดล้ำหรรษาขอแต่งตั้งให้น้องแคมป์ได้เป็นเด็กที่มีอัจฉริยะทางด้านวิชาการประจำสัปดาห์นี้ค่ะเย้ วันนี้ทางรายการขอขอบคุณคุณแม่น้องแค้มป์มากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการ บริษัทยันหวอหยุ่นจำกัด ผลิตภัณฑ์ตราเด็กสมบูรณ์ น้ำปลาแท้ตราทิพรส น้ำผัดไทยปรุงรสสูตรชนะเลิศประเทศไทย เหมาะสำหรับงานเลี้ยงทั่วไปและร้านอาหารและกิมจิสูตรดั้งเดิม อร่อยที่สุดโดยเชฟปราณีตจากโรงแรมใบหยกสกาย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สอง เจ็ด แปด สาม สาม โรงเรียนอนุบาลดอนเมืองบริรักษ์จัดกิจกรรมขี่ม้าและท่องเที่ยวสำหรับเด็กอายุ สามถึงเก้า ขวบ สนใจร่วมกิจกรรมโทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สโมสรแจ้งวัฒนะฮอสปอร์ตคลับ รับสอนขี่ม้าตั้งแต่อายุ สาม ขวบขึ้นไป สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สี่ ช่วงค้นหา Genius Kid
พุทธา นุภาพ เอ่ยนำพ้น เกิดสรรพมงคล เอ่ย น้อยใหญ่ เทวา อารักษ์ ทั่วไปขอให้ เป็นสุข เอ่ยสวัสดี ธรรมา นุภาพ เอ่ยนำพ้น เกิดสันพมงคล เอ่ย สมศรี เทพช่วยรักษา ปราณี ให้ สุขสวัสดีเอ่ยทั่วกัน สังฆา นุภาพเอ่ยนำพ้น เกิดสันพมงคล เอ่ยเป็นมัน เทเวศคุ้มครอง ป้องกัน สุขสวัสดิสันเอ่ยทั่วไป
ค่ะเมื่อกี้เราได้ดูการแสดงของน้ำขิงมาแล้วเป็นการแสดงรำไทยที่เยี่ยมมากเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องน้ำขิงแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยค่ะค่ะน้องน้ำขิงชื่อน้องอะไรคะ
น้องน้ำขิงค่ะ
ชื่อเด็กหญิงค่ะ
เด็กหญิงกิตตพรค่ะ
กิตพรนามสกุลอะไรคะ
ดีชูค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลดาวเมืองบริรักษ์ค่ะ
อ่าตอนนี้อายุกี่ขวบแล้วคะ
ห้าขวบค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยน้ำขิงห้าขวบน้ำขิงฝึกนานไหมคะ
ฝึกนานค่ะ
การแสดงชุดนี้เรียกว่า
แขกบรเทศค่ะ
โอ้โหน้ำขิงฝึกนานหรือยังคะตรงนี้
ฝึกนานแล้วค่ะ
ใครเป็นคนฝึกให้คะ
ครูตาค่ะ
ครูตาครูตาใจดีไหมคะ
ใจดีค่ะ
แล้วถ้าหากว่ามีการแข่งขันกันขึ้นเนี่ยน้ำขิงจะเข้าแข่งขันด้วยไหม
เข้าค่ะ
โอ้เอาชนะเลิศเลยไหมคะ
เอาค่ะ
ค่ะทางรายการขอแต่งตั้งให้น้องน้ำขิงเป็นเด็กที่มีแววอัจฉริยะทางด้านรำไทยประจำสัปดาห์นี้ค่ะเย้
วันนี้ได้รับความรู้มากมายเลยทีเดียวนะครับครูน้อง
ค่ะแต่เวลาหมดลงแล้วเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังส่องแสงอยู่ ชีวิตยังคงต้องเรียนรู้กันไป อาจจะมีบางเวลา ที่เราต้องก้าวไปทำในสิ่งใหม่ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นถึงคุณค่า พลังและความศรัทธาที่ตั้งใจ สักวันหนึ่งต้องสำเร็จนั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่รอคอย ออกไปค้นหาความจริง ค้นหาคนจริง